ไอ้แผนที่แกจะส่งอีเปรไปชายแดนมันทำได้จริงใช่ไหม
นี่แกพูดว่าอะไร นี่มันน้องสาวฉันนะปล่อยฉันออกไป
พี่รู้แล้วจะทำไมพี่จะทำอะไรตาได้พี่ไม่มีหลักฐานมาเอาผิดตาได้หรอก
ต่อให้จอมเอาเทพเจ้าที่ไหนมาไกลเกลี่ยเปก็จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอก
เปรู้ไหม ว่าจอมอดทนกับเปมาหลายวันแล้ว จนตอนเนี้ย จอมหมดความอดทนกับเปแล้ว
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบเนียนไม่ให้ ฉันรู้ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้เขา